วันนี้พาทุกคนนะคะมาดูเรื่องสกุลเงินหยวนกับสีเล่าข่าวค่ะ เพราะว่าในตอนนี้หยวนกลายเป็นหยวนดิจิตอลแล้วนะหยวนดิจิตอลเนี่ยเป็นหนึ่งในที่รัฐบาลจีนจัดเองเลยค่ะ ก็แหมยุคโควิดเนี่ยอะไรๆเนี่ยก็ต้องเติบโตไปโดยเฉพาะเรื่องของดิจิทัลและพัฒนาการของเทคโนโลยี ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นสกุลเงินใหม่บนโลกในชื่อ ดี ซี อี พี หรือ Digital Currency Electronic Payment หยวนดิจิทัลที่เราเรียกกันเนี่ยรัฐบาลจีนทำเองด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงที่ออกแบบมาเหนือกว่าบล็อกเชนถือเป็นธนาคารกลางแห่งแรกของโลกที่ประกาศใช้สกุลเงินของตัวเองผ่านช่องทางดิจิทัล เมื่อรัฐบาลเดินหน้าเต็มตัวเต็มสูบภาคเอกชนก็ต้องขานรับสิคะ ภาคธนาคารพาณิชย์เทคโนโลยียักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะอาลีบาบา เทนเซ็น หัวเว่ยหนุนหลังเต็มที่คนจีนเองก็ถือว่าใช้งาน mobile payment ก็ติดอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วเนาะทางฝั่งบริษัทต่างชาติอย่างพวก McDonald's เอ่ย Starbucks เอ่ยนะคะหรือว่า Subway ก็ไปด้วยเอาด้วยหยวนดิจิทัลก็เลยได้ใช้กันเลยทีนี้ เปิดปุ๊บติดปั๊บในประเทศจีน และใครที่ทำธุรกิจกับจีน ต้องรู้จักกับหยวนดิจิทัลเอาไว้นะคะ สิ่งที่ต่างจากเงินสกุลดิจิทัลบิตคอยน์คืออะไรรู้ไหมคะ เรื่องของความผันผวนของค่าเงินอันนี้สำคัญมาก เพราะว่าเรียกว่าต่ำมากเลยการผันผวน ค่าเงินเนี่ยผูกกับเงินสกุลหยวนจีน รัฐบาลเป็นก็เป็นผู้ค้ำประกัน เรียกว่าหยวนมีมูลค่าเท่าไหร่ หยวนดิจิทัลก็จะมูลค่าเท่ากันเลยค่ะ ต่างจากพวกบิตคอยน์ลักษณะคล้ายหุ้นใช่ไหมขึ้นลงตกตลอดเวลาตามความต้องการของตลาด หากเงินสกุลไหนไม่มีคนสนใจมูลค่าก็ลดจนแทบไร้ค่าเลยก็ว่าได้ แต่หยวนดิจิทัลไม่เหมือนกัน ผันผวนไปตามค่าเงินที่แข็งแกร่งของสกุลเงินของเขา การใช้งานของหยวนดิจิทัลสามารถใช้งานทุกแอปธนาคาร ใครที่ไม่มีบัญชีธนาคารก็ไปใช้ผ่านแอปกระเป๋าเงินหรือ wallet เป็นกระเป๋าเงินได้ทุกเจ้าจะเป็น Alipay WeChat Pay ได้หมด เอาไปใช้จับจ่ายตามร้านค้าที่รองรับได้เหมือนกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าอินเทอร์เน็ตล่มก็โอนหากันผ่าน เอ็น เอฟ ซี เพียงแค่เอามือถือสองเครื่องใกล้ๆกันก็โอนเงินได้ เงินหยวนก็ยังคงไม่หายไปนะคะ ยังมีอยู่จ้ะ เงินหยวนเป็นธนบัตรที่เป็นกระดาษเนี่ยใช้งานเหมือนเดิม ไม่ได้ยกเลิกการใช้งานแต่แนวโน้มในอนาคตจะลดการใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะทุกวันนี้คนจีนก็คุ้นชินกับการจ่ายเงินแบบไร้เงินสดผ่าน Alipay และ WeChat Pay อยู่แล้วอะรัฐบาลต้องการพัฒนาเงินหยวนดิจิทัลตัวนี้ เพื่อให้แก้ปัญหาต่างๆ ที่เกิดจากการใช้เงินสด คือตัดตัวกลางเข้าไปในการทำธุรกรรมอย่างธนาคารหรือสถาบันการเงินออกไป ช่วยให้เงินวิ่งตรงจากผู้ซื้อไปที่ผู้ขายตรงๆกันเลย นอกจากรวดเร็วยังช่วยตัดค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเช่น ค่าใช้จ่ายในการโอนเงินไปต่างประเทศ ไม่ผ่านคนกลางแถมไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการโอนข้ามประเทศอีกด้วยค่ะ โอ้โห คนกลางหายไปเห็นๆเลยค่ะ ต่อไปไม่รู้ธนาคารจะทำยังไงเด้อ ที่สำคัญยังติดตามการใช้เงินได้หมดเลยนะ รัฐบาลเองก็ตรวจเส้นทางการเงินใครเลี่ยงภาษีจ๊ะ ใครทำธุรกิจผิดกฎหมายจ๊ะ ฉันรู้ ฉันเห็นทันที รวมถึงการใช้ข้อมูลการจับจ่ายประชาชนเนี่ย ถ้าเขารู้ไม่ใช่แค่เรื่องของการตรวจจับเรื่องภาษีหรอกค่ะ คิดในมุมดีก็คือเขาจะได้ออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ กระตุ้น การใช้เงินที่ถูกหลัก ส่วนผลพลอยได้อื่นๆ ก็คือลดการผลิตเงินจริง เมื่อเราเปลี่ยนมาใช้เงินสกุลดิจิทัล รัฐบาลก็ไม่จำเป็นต้องแบกรับต้นทุนส่วนนี้ ก็เปลี่ยนไปออกโค้ดใช้กับกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งตอนนี้รัฐบาลจีนได้เริ่มทดสอบการใช้งาน สี่ เมืองใหญ่ๆนะคะเซินเจิ้น ซูโจว เฉิงตู และพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ทางตอนใต้ของปักกิ่งอย่างเซียงอันค่ะ รวมถึงมีการปรับใช้กับภาครัฐ โดยเริ่มจ่ายเงินให้กับพนักงานรัฐข้าราชการจ่ายด้วยหยวนดิจิทัลกันไปรัวๆเลยค่ะ เบิกใช้อะไรจะได้รู้ จีนยังคงตั้งเป้าในการขยายการใช้งานเงินหยวนดิจิทัลของเขาเนี่ยไปที่ เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกตามโครงการเส้นทางสายไหมของจีน แน่นอนว่าไทยอยู่ใน loop นั้นด้วย ต่อไปเงินหยวนดิจิทัลอาจกลายมาเป็นสกุลเงินหลักที่ทั่วโลกนิยมใช้งาน ซึ่งอันนี้ก็อาจจะส่งผลให้จีนขึ้นแท่นกลายเป็นมหาอำนาจของโลกทางด้านการเงินและทางด้านเทคโนโลยีของโลกในไม่ช้าเกินรอ